การกลับมาอีกครั้งกับคอนเสิร์ตใหญ่ในรอบ หก ปีของ HUGO จุลจักรจักรพงษ์ในคอนเสิร์ต HUGO เล่นของนอก บริษัท Index Creative Village จำกัดมหาชนผู้นำด้านการตลาดเชิงสร้างสรรค์อย่างครบวงจรในภูมิภาคอาเซียน ในฐานะผู้จัดงาน และผู้จัดงานแถลงข่าวงาน HUGO เล่นของนอก คอนเสิร์ตใหญ่ในรอบ หก ปีของ HUGO จุลจักรจักรพงษ์นักร้องและนักดนตรีแนวโฟล์กร็อกผสมผสานกับสไตล์บลูซึ่งนับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ใช้สนามมวยในการจัดคอนเสิร์ต ประกอบกับเทคโนโลยีแสงสีเสียงที่มีความทันสมัย พร้อมถ่ายทอดการแสดงคอนเสิร์ตในครั้งนี้อย่างตระการตา อีกทั้งยังเป็นการรวมตัวของศิลปินรับเชิญหลากหลายสไตล์จากประเทศไทย อาทิ ดาบอยเว หรือเวไทเทเนียม เซาไซ ดาเอนโดฟิน และวาลิดา รวมถึงศิลปินจากต่างประเทศที่ได้รับรางวัลและผ่านเวทีระดับโลกมากมายค่ะคอนเสิร์ตในครั้งนี้นับเป็นการรวมตัวของศิลปินที่มีความสามารถและมีความคิดสร้างสรรค์ทางดนตรี ที่พร้อมจะมอบประสบการณ์ที่น่าจดจำให้กับทุกคน HUGO เล่นของนอก จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ณ สนามมวยลุมพินีกรุงเทพมหานครค่ะ
ถือว่าเราเสียเวลา สาม ปีในการที่จัดคอนเสิร์ตไม่ได้นะครับ ช่วงหนึ่ง เลยจริงๆก็ไม่ได้กะทิ้งช่วงนานขนาดนี้ แต่ผมกับเพื่อนเนี่ยได้คุยกันพักหนึ่งแล้วเรื่องกลุ่มนักดนตรีกลุ่มนี้เป็นนักดนตรีอังกฤษ ที่เป็นนักดนตรีสไตล์ อาร์ แอนด์ บี ฟังก์โซล ซึ่งเขาก็ชอบมาเมืองไทยอยู่แล้ว เลยเราก็รู้สึกว่า ถ้าเขามาเมืองไทยเนี่ยเรามาเล่นดนตรีด้วยกันไหมมาแจมด้วยกัน แต่เราก็ยังคิดไม่ถ้วนว่าจะทำยังไง จนกระทั่ง ค่อยๆคิดว่าเออถ้าเป็นคอนเสิร์ตเนี่ยควรจะอยู่ตรงกลางคน ผมว่านั่นเป็นเรื่องใหม่สำหรับผม เพราะผม ต้องหาเรื่องใหม่ๆ
ค่ะ
อ่า เพราะว่าแฟน แฟนเพลงบางคนเนี่ยเขามาดูเขามาดูทุกงาน เลยมันห้ามซ้ำ
อา
เลยก็ต้องหาอะไรใหม่ๆ ให้เขารู้สึกว่าทุกครั้งที่มาเนี่ยเขาได้ประสบการณ์ที่ใหม่ เลยทั้งวงก็เป็นวงที่แปลกใหม่ แล้วสถานที่ ที่จะจุคนได้เพียงพอและยังอยู่กลางคนได้เนี่ย มันก็มีที่นี่แหละ ที่พร้อมในเรื่องของแสงสีเสียง
ค่ะ
เลยมันเหมือนทุกอย่างครับในในในงานดนตรีหรืองานศิลปะ เราจะมีเจตนาเบื้องต้น แล้วสักพักเราก็ต้องพึ่ง สถานการณ์แล้วก็ความพร้อมของกลุ่มอื่นๆ แล้วก็ค่อยๆเก็บเพื่อนเก็บสมาชิกไปเรื่อยๆ จนโชว์มันออกมาเป็นอย่างนี้ นี่ก็ถือว่า final แล้วระบุแล้วว่าจะมีใครบ้างตอนไหนยังไงนะครับ แต่ก็ใช้เวลานานพอสมควร
ค่ะ ได้เห็นรายชื่อศิลปินที่จะมาร่วมแจมในคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วเรียกว่า
ระดับโลก
ระดับโลกทั้งนั้นเลย แล้วก็บิ๊กใหญ่ๆทั้งนั้น
ในไทยก็ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ครับ ก็ ผม มีอัลบั้มเพลงสากล หลายชุดอยู่ เลย แล้วตอนที่ผมผลิตอัลบั้มโดยเฉพาะอัลบั้มแรกที่เป็นเพลงสากลต่างประเทศเนี่ย มันก็ มีกลิ่นอายของ อาร์ แอนด์ บี ของโซลที่ผมรู้สึกว่า จางหายไปในการเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆจนกลายเป็นก็กลายเป็นเพลงธรรมดาเป็นเพลงล็อกไปเลยผมพยายามจะ เหมือนจะเอาสารเหล่านั้นนะฉีดฉีดกลับเข้าไปในเพลงให้มันมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะเพลงเพลงบางเพลงก็สิบปียี่สิบปีแล้วเลยก็ถ้าเปลี่ยนนักดนตรีและเปลี่ยนสถานที่เนี่ย มันก็แทบจะเป็นคนละอัลบั้มมันแทบจะเป็นคนละชิ้นงานไปเลย เลยนั่นก็คือเจตนาผม
พูดถึงงานเพลงบ้างดีกว่าค่ะที่คัดเลือกมาในคอนเสิร์ตในครั้งนี้ค่ะพี่โก้
ก็คัดเลือกพวกผลงานเดี่ยวของผมซะส่วนใหญ่โดยเฉพาะอัลบั้มแรก Old Time Religion ก็จะเล่นเกือบทุกเพลงในอัลบั้มนั้นแล้วก็จะถูกถ่ายทอดผ่านผมและวงใหม่ แล้วก็ศิลปินคนอื่นๆที่มาร่วมบางคนก็จะร้องแจมเพลงเหล่านี้บางคนก็จะร้องแจมเพลงตัวเองบางคนก็จะร้องแจมเพลงที่เราทำร่วมกันมาแล้วแล้วไม่ได้มีโอกาสแสดง อ่าแล้วก็บางคนก็เป็นศิลปินที่ไม่เคยร่วมงานด้วยแต่อยากจะร่วมงานด้วยมานานแล้ว เลยก็ตอบโจทย์หลายมิติปกติผมจะไม่แขกรับเชิญเยอะขนาดนี้ครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าทิ้งช่วงไว้นานแล้วสถานที่อลังขนาดนี้ก็ต้องจัดเต็มครับ
เยอะขนาดนี้นี่ทั้งวันทั้งคืนเลยไหมคะคอนเสิร์ตนี้
ก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้นนะครับแต่แต่ไม่น่าจะเกินสามชั่วโมงนะครับ
ค่ะพี่ก็มีเพลงที่ทำกับพี่เวย์แล้วมันพูดถึงช่วงวัย
ใช่ครับ ก็เป็นเพลงที่คือ ศิลปิน ศิลปินบางคนเนี่ยเขาจะสามารถร้องเพลงที่เกี่ยวกับอะไรก็ได้ แต่ผมเนี่ยค่อนข้างยึดติดกับว่ามันต้องสะท้อนอะไรสักอย่างนึงที่กำลังเกิดขึ้นกับชีวิตเราจริงๆชีวิตของคนที่มีลูกของคนที่แต่งงานแล้วของคนที่ไม่ได้หนุ่มเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็มีแรงกดดัน ยังมีแรงกดดันที่ทำให้เราสร้างงานมันมีแรงกดดันที่ทำให้เราอยากให้งานสำเร็จ มันเหมือนมีอะไรเดิมพันมากกว่าเมื่อก่อนในการก้าวแต่ละก้าว เลยมันก็ชื่อ pressure ก็คืออะไรเป็นแรงกดดันของเราของแต่ละคนมันก็คือครอบครัวมันก็คือความฝันมันก็คืออะไร นั่นแหละครับมันก็เป็นเพลงที่เกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านั้นแล้วผมดีใจมากที่เราจะได้แสดงครั้งแรกในเวอร์ชันสดด้วยเพราะว่าปกติเขาจะปล่อยซิงเกิลกันไปแล้วก็ ทำ เอ็ม วี กันไปแต่คราวนี้เราจะ premiere live premiere
ทำไมพี่ฮิวโก้รู้สึกว่าวัยเรียกวัยกลางคนได้ไหมคะเออบางคนก็ใช้คำวิกฤตวัยกลางคนอะไรเงี้ยไม่ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ทำไมถึงยกวัยนี้ขึ้นมา
ครับ ได้ครับ ก็มันเป็นมันเป็นความจริงที่เรากำลังเผชิญอยู่แล้วแล้วแล้วมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะว่า พอเราแต่งงานแล้วเนี่ยเราจะมาบางคนทำได้นะครับศิลปินบางคนทำได้แต่ผมส่วนตัวผมไม่สามารถไปอาศัยอยู่ในโลกของการ หลงรักอกหักของ วัยหนุ่มสาวเรื่องเหล่านั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นในชีวิตผมเลยผมว่าผมไม่ใช่คนที่ควรจะถ่ายทอดอารมณ์เหล่านั้น ผมเหมาะกว่าที่จะถ่ายทอดอารมณ์ของคนที่โตแล้วแล้วดนตรีหรือเพลงนี่ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับแค่วัยวัยเดียวครับ
โอเคแล้วเราจะได้ฟังเป็นซิงเกิลหลังจากออกคอนเสิร์ต
อันนั้นเพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงของของพี่เวนะก็คือหลังจากคอนเสิร์ตนี้ผ่านไปแล้วก็แล้วแต่ว่าพี่เวจะนำมันไปใช้ในทางไหนครับ
สุดท้ายนี้เนาะให้พี่ HUGO ฝากเชิญชวนค่ะ
ฝากเชิญพี่ๆน้องๆมาชมคอนเสิร์ต HUGO เล่นของนอกนะครับถ้าอยากเห็นคอนเสิร์ตที่ แปลกใหม่นะครับ มันจะเป็นครั้งแรกสำหรับผมมันจะเป็นครั้งแรกสำหรับคุณมันจะใหม่สำหรับผมมันจะใหม่สำหรับคุณเลยผมว่าสนุกแน่นะครับแล้วมีคืนเดียวเองนะครับมีรอบเดียวเท่านั้นนะครับเลยนี่เป็นโอกาสสุดท้ายอย่างเป็นทางการนะครับบัตรก็ เหลือจำนวนไม่มากนะครับเลยอยากให้ทุกคนรีบไปคว้าฮอลล์จะได้เต็มซาวจะได้ดีบรรยากาศจะได้เยี่ยมครับ